ไปดูข่าวที่จังหวัดระยองนะคะกลุ่มผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านตำบลชากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองเริ่มออกมาเคลื่อนไหวหลังทราบว่าสวนพฤกษศาสตร์กำกับดูแลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลชากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองหลังจากได้ขออนุญาตทางท้องถิ่นโดยมีวัตถุประสงค์ในการอนุรักษ์พันธุ์ไม้และฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมและนิเวศทางพันธุ์ไม้ต่างๆมีสำนักงานตั้งอยู่ในพื้นที่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาพื้นที่โดยได้ขออนุญาตใช้พื้นที่830 ไร่จากเนื้อที่ทั้งหมด 3,800 ไร่ส่วนที่เหลือเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์กำกับดูแลโดยกรมธนารักษ์และท้องถิ่นสำหรับพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำและเปรียบเสมือนเป็นป่าอเมซอนของจังหวัดระยองก็ว่าได้โดยพื้นที่นี้เป็นน้ำและมีต้นเสม็ดต้นแสมและบัวอื่นๆเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนานาชนิดและเป็นพื้นที่ป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ทั้งน้ำและป่าไม้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ทำการเกษตรทางผู้นำท้องถิ่นทราบว่ามีเอกสารไปยังเทศบาลตำบลสุนทรภู่ซึ่งเป็นท้องที่กำกับดูแลในพื้นที่โดยทางสำนักงานสวนพฤกษศาสตร์ได้ทำหนังสือเพื่อขอถอนสภาพพื้นที่จากเดิมที่เคยขอไว้จากส่วนท้องถิ่นเมื่อปี 2540 พบว่าทางสำนักงานสวนพฤกษศาสตร์พยายามจะขอถอนสภาพให้คืนไปอยู่กับกรมธนารักษ์โดยผู้นำท้องถิ่นได้คัดค้านในเรื่องที่เกิดขึ้นในที่ประชุมสภาไปแล้วหากมีการถอนสภาพแล้วพื้นที่ดังกล่าวจะต้องกลับไปเป็นของกรมธนารักษ์และทางสวนพฤกษศาสตร์ก็จะต้องย้อนกลับมาเช่าอีกครั้งชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นระบุว่าหากมีการปล่อยให้สวนพฤกษศาสตร์ไปเช่ากรมธนารักษ์แล้วก็จะต้องมีการกั้นรั้วรอบขอบชิดและมิให้ชาวบ้านเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่จึงได้นัดรวมตัวกันครั้งใหญ่เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและคัดค้านในเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเพื่อให้วิถีของชาวบ้านและวิถีชุมชนโดยรอบได้ใช้พื้นที่ลุ่มน้ำดังกล่าวอย่างปกติสุขผู้นำท้องถิ่นยังเปิดเผยด้วยว่าขณะนี้กลุ่มชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นรอบๆบริเวณดังกล่าวนั้นไม่สบายใจในเรื่องที่เกิดขึ้นเริ่มขยับตัวและออกมาเคลื่อนไหวพร้อมกับเตรียมยื่นหนังสือให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อคัดค้านการถอนสภาพพื้นที่ดังกล่าวแล้วและจะมีการนัดรวมตัวชุมนุมใหญ่กันอีกครั้งโดยจะมีชาวบ้านไม่น้อยกว่า 5 หมู่บ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมารับเรื่องและคัดค้านการเปลี่ยนสภาพพื้นที่ด้วยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าขณะเดียวกันชาวบ้านก็พูดกันในวงกว้างค่ะเพื่อนัดรวมตัวกันคัดค้านในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเชื่อว่าหากมีการถอนสภาพแล้วจะมีการกั้นแนวเขตที่ชัดเจนและอาจจะต้องถูกออกไปจากบริเวณแหล่งน้ำที่เคยใช้ประโยชน์ที่สำคัญชาวบ้านและชุมชนยังไม่เคยมีรายได้จากการจัดเก็บค่าบริการสวนพฤกษศาสตร์ที่มีตารางเก็บอย่างชัดเจนในทุกวันนี้สมนึกกรมพักผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดระยองภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน